ของคุณตรงนะ ช่วงนี้ให้สังเกตนะว่า จิตมันมีอยู่3โหมดนะ บางที มัน มีไอ้ ตัวของเราเนี่ย นะเป็นผู้แต่งจิตให้มีความเบามีความใสมีความสว่างอยู่ นะมันจะมีตัวเราเคลือบอยู่ที่ชั้นนอก บางๆนะ พูดง่ายๆมีความจงใจ แต่อีกชั้นหนึ่งคือจิตเนี่ยมัน อยู่ในแบบที่ มีความเบามีความใสมีความสว่างอยู่โดยตัวของมันเองจริงๆนะ สังเกตให้ออกนะ จิตที่มีความใสมีความเบามีความสว่างแบบนั้นเนี่ยนะมันแค่ อยู่กับความใสความเบา โดย ไม่มีใครอยู่ในนั้นนะแต่อีกอันหนึ่ง คือมันจะมีความใสความเบาและประกอบอยู่ด้วยปิติแบบหนึ่งมันไม่ใช่ปิติในแบบที่ มีความซาบซ่านหรือมีความเยือกเย็นนะแต่ปิติในแบบที่จิตเนี่ยนะมันจะมีความใสมีความเบาขยายออกมาเหมือนกับมันจะทิ้งอะไรสักอย่างนะไอ้ตรงจิตที่มันเหมือนจะทิ้งอะไรสักอย่างเนี่ยมันเหมือนกับจะเป็นอิสระออกมาเนี่ยนะเหมือนจะถอนตัวออกมาจากอะไรสักอย่างเนี่ย มันเป็นจิตอีกแบบเป็นการปรุงแต่งของจิตอีกแบบนะ ขอให้สังเกตเนี่ยสามจิตนี้แค่เปรียบเทียบเฉยๆไม่ได้ตั้งใจนะให้มันเกิดจิตแบบใดแบบหนึ่งขึ้นมานะ ทบทวนอีกทีนะจิตแบบแรกคือมันยังมีความจงใจคือมันจำได้แล้วอะว่าจิตใสๆจิตที่มันเบาปราศจากบุคคลหน้าตามันประมาณนี้นะมันเหมือนกับใจเนี่ยใสเบากริบเลยเริ่มต้นตั้งต้นมาตั้งหลักจากไอ้ที่เราสามารถที่จะมีจิตนะเสมอกันกับลมหายใจได้แล้วมีความใสความเบากริบเลยมันเหมือนกับไม่มีอาการปรุงแต่งใดๆเกินขึ้นมาเลยพอเราจำได้แบบนั้นเนี่ยนะบางทีเนี่ยเรามาปรุงแต่งด้วยการจงใจให้มันเข้าสู่ภาวะแบบนั้นอันนี้คือจิตแบบหนึ่งนะเรียกว่าจิตมีความ จงใจเคลือบอยู่บางๆนะ เป็นแบบแรกแบบที่สองคือใจเนี่ยมันใสๆมันสว่างอยู่ของมันเฉยๆไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นมันไม่มีความเป็นบุคคลอยู่ในจิตที่มันใสๆว่างๆนะไม่มีความปรุงแต่งไม่มีความจงใจว่าเราจะ เป็นอะไรขึ้นมาหรือว่าจิตนะจะให้เข้าสู่ภาวะแบบไหนๆขึ้นมากับอีกอันหนึ่ง นะอันสุดท้ายคือมีความรู้สึกเหมือนกับมีความว่างขึ้นมาแบบหนึ่งมันมีความเบิกบานขึ้นมาแบบหนึ่งใช้คำว่าเบิกบานแล้วกันอย่าใช้คำว่าปิติเลยมันมีความเบิกบานขึ้นมาแบบหนึ่งมันรู้สึกเหมือนกับเบา เบาแบบเบาไปอีกแบบนะเบาแบบที่มันรู้สึกเหมือนจะทิ้งจากอาการยึดอะไรบางอย่างนะซึ่งไอ้แบบที่สามเนี่ย มันอาจจะไม่ได้เกิดบ่อยแต่มันเกิดขึ้นมา เป็นครั้งเป็นคราว ถ้า รู้สึกตามนี้เอาตามจริงนะคุณตรงช่วยพยักหน้าด้วยนะมีความรู้สึกขึ้นมาเป็นบูบๆไหม ตรงเนี้ยจิตแบบที่สามเนี่ยนะ ขอให้เราสังเกตเฉยๆนะ ถ้าหากว่ามันเกิดขึ้นเองระหว่างวัน เราอยู่กับมันไปเลยนะอยู่กับตรงนั้นไปเลยมันคือไม่ต้องไปพยายามทำอะไรให้มันเกินไปกว่านั้นไม่ต้องไปจ้องว่าเดี๋ยวจะเกิดอะไรต่อจากนั้น แค่อยู่กับมันเฉยๆ นะรู้อยู่กับมันว่านั่นเป็นความว่างแบบพร้อมรู้พร้อมทิ้ง พร้อมทิ้งความยึด นะอย่าไปพยายามปรุงแต่งอะไรเพิ่มอย่าไปจดจ่อรอคอยว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนั้นขอให้อยู่กับจิตแบบนั้นเนี่ยเป็นสมาธิแบบหนึ่งไปเลยนะเป็นสมาธิแบบที่เรารู้อยู่ว่า อันเนี้ยมันเป็นความไม่ยึดขึ้นมาชั่วคราวความเป็นความถอนขึ้นมานะเป็นจิตแบบหนึ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในจิตตานุปัสสนาเนี่ยนะ จิตหลุดพ้นให้รู้ว่าจิตหลุดพ้นอันนี้เป็นหลุดพ้นในไม่ใช่แบบหลุดพ้นแบบพระอรหันต์ไม่ใช่หลุดพ้นแบบนั้นนะแต่เป็นหลุดพ้นจากไอ้ความเกาะเกี่ยวความเกาะกลุ่มนะถ้ามันเกิดขึ้นเรื่อยๆระหว่างวันเกิดขึ้นเองเนี่ยนะแล้ว หลายคนเนี่ย พอมีภาวะแบบนี้ไปจดจ้องไปรอนะอันนั้นมันจะเสียทันทีเลยนะเสียของเลยนะ เพราะว่าไอ้ความจงใจที่มันแทรกเข้ามาเพิ่มเข้ามาเนี่ยมันจะทำให้จิตแบบนั้นเนี่ยนะมันเหมือนกับเป็นผู้ถูกดูอยู่แป๊บหนึ่งแล้วหายไป แต่ถ้าหากว่าจิตแบบนี้แบบที่สามเนี่ยมันเกิดขึ้น นะเรารู้สึกถึงความเบ่งบาน เรารู้สึกถึงความเบิกบานในแบบที่มันพร้อมทิ้งในแบบที่มันพร้อมรู้นะแล้วก็ไม่ยึดไม่ก่อเกี่ยวกับอะไรเลยเนี่ยนะมันเหมือนกับข้างในกลวงว่างข้างนอกเนี่ยเป็นอะไรที่ สักแต่เป็นรูปเป็นร่างนะแล้วใจของเราไม่ยึดติดใจของเราเนี่ยพร้อมทิ้งสิ่งเหล่านั้นเนี่ยนะ ให้อยู่กับตรงนั้นไปเลยอย่ารออะไรทั้งสิ้นอย่าไปคาดหวังอย่าไปจงใจอะไรทั้งสิ้นอยู่กับตรงนั้นในแบบที่เราเห็นลมหายใจเนี่ย เวลาที่เราเห็นลมหายใจเราจะรู้สึกเหมือนกับว่า ลมหายใจสักว่าเนี่ยปรากฏให้เป็นเครื่องระลึก นะจิตที่มันมีความเบากริบไม่มีอาการจงใจอะไรทั้งสิ้นกับลมหายใจเนี่ยเราได้เป็นตัวอย่างอยู่แล้วนั่นแหละนะจิตแบบนั้นเรียกว่าเป็นจิตที่มีความเสมอกับลมหายใจ ทีนี้เวลาที่อยู่ระหว่างวันอยู่ๆนะหรือแม้กระทั่งนั่งสมาธิก็ตามเนี่ยหรือเดินจงกรมก็ตามเนี่ยมันมีความรู้สึกเหมือนกับว่าจิตอีกแบบหนึ่งมันปรากฏขึ้นมามันเป็นจิตแบบที่ มันว่างมันใสมันเบามันเหมือนจะทิ้งมันเหมือนจะไม่เอาโลกมันเหมือนจะหลุดเป็นอิสระอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะ จิตแบบนั้นพอเกิดขึ้นมาเองเราไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดขึ้นไม่ได้ไปพยายามนึกถึงไม่ได้พยายามไปปั้นไปสร้างอะไรขึ้นมาทั้งสิ้นเมื่อเกิดขึ้นแล้วเราก็ เห็นมันเสมือนหนึ่งเป็นลมหายใจ คือพอ อยู่กับจิตแบบนั้น นะพูดง่ายๆจิตอยู่กับจิต มีความรับรู้อยู่กับจิตของตัวเอง นะ เสมือนกับว่ามันเป็นลมหายใจ นะพอจิตมีความเสมอกับจิต นะมีความ เสมอกันกับความเป็นอย่างนั้น เนี่ยตัวเนี้ยวิจาระมันก็เกิดขึ้น โดยไม่มีความคาดหวังไม่มีความคิดปรุงแต่ง นะอะไรขึ้นมา ตรงเนี้ยจุดจิตแบบเนี้ยสำคัญมาก ถ้ามันเกิดขึ้นบ่อยๆ เกิดขึ้นได้แบบที่มีความต่อเนื่อง นะ มันจะเข้าภูมิ ภาวะแบบที่พระพุทธเจ้าตรัสกับท่านพาหิยะนะบอกว่า เห็นสักแต่ว่าเห็น ได้ยินสักแต่ว่าได้ยินคิดสักแต่ว่าคิดอย่ายึดมั่นว่ามันเป็นตัวเรา อย่าเห็นว่าเหล่านั้นเนี่ยมันเป็นตัวเป็นตน ด้วยจิตที่มันอยู่ในอาการเกลี้ยงเกลาไม่มีอะไรห่อหุ้ม ไม่มีตัวตนไม่มีไอ้ความคาดหมายไม่มีความอยากใดๆทั้งสิ้นไม่มีแม้แต่ความจงใจแม้แต่น้อยหนึ่งนะ จิตมีความเป็นอิสระอยู่นั่นแหละแบบนั้นน่ะนะที่มันอยู่ในอาการสักแต่รู้สักแต่เห็น แล้วไม่ยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวเป็นตน เมื่อได้จิตแบบนั้นแล้วเป็นสมาธิไปเรื่อยๆมีความสืบเนื่องไปเรื่อยๆนะสักแต่รู้สักแต่ดูไม่ยึดมั่นถือมั่นมันจะมีความเติบกล้าขึ้นมันจะมีความแข็งแรงมีความตั้งมั่นขึ้นและเราจะรู้สึกเหมือนเป็นปกติ เหมือนกับ มีจิตอีกแบบหนึ่งนะเป็นผู้รู้ผู้ดูจริงๆบริสุทธิ์จริงๆ คือไม่ใช่แค่จิตผู้รู้ผู้ดูอ่อนๆเหมือนอย่างตอนที่เราเห็นลมหายใจ แต่เป็นจิตผู้รู้ผู้ดูในแบบที่ส่องสว่างนะสว่างแบบพุทธเราจะเข้าใจจริงๆว่าจิตที่มันปราศจากตัวตนไม่รู้สึกว่ามีใครอยู่ในจิตเนี่ยนะ มีความส่องสว่างมีความบริสุทธิ์แบบพุทธเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างนั้น คุณตรงถ้า ฟังที่ผมพูดมาทั้งหมดแล้วเข้าใจ ช่วยพยักหน้าทีนะ เคยเกิดความรู้สึกอย่างนั้นใช่ไหมว่า พอมันว่างมันเบาขึ้นมาระหว่างวันแล้วเราไปจดจ้องอยู่เนี่ยว่าเดี๋ยวมันจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะตรงนั้นเนี่ยมันเป็นความจงใจที่เกินกว่าจิตขึ้นมานึกออกใช่ไหมมันจะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าไปคอยรอดูอยู่อะนะเพราะจิตแบบนั้น มันแปลกไปมันแตกต่างไป เราจะรู้สึกเหมือนกับว่าเอ้ยมันไม่ใช่จิตแบบเดิมมันไม่ใช่จิตแบบมนุษย์นะแต่ถ้าเราไปจดจ้องหรือว่าไปพยายามสร้างจิตแบบนั้นขึ้นมาเนี่ยอันนั้นก็คือเสียท่าเลยนะเสียของเลยนะ ฟังอย่างนี้เข้าใจทั้งหมดนะมันเคยเกิดขึ้นใช่ไหมไอ้ความรู้สึกว่าไปจ่อรอเนี่ยนะโอเคครับ เดี๋ยวไว้คงมีโอกาสคุยกันมากขึ้นมากขึ้นนะ โอเคท่านต่อไปนะ